เป้าหมายล่ะเป้าหมายนี่แหละเป้าหมายนั้นเป้าหมายจะต้องเด่นชัดจะต้องชัดเจน เพราะฉะนั้นคำว่าเป้าหมายชัดเจนนั่นก็คือเราจะต้องมีการตั้งเป้าหมายการตั้งเป้าหมายจริงๆมันมีหลากหลายนะมันมีเป้าหมายในแต่ละวันเป้าหมายในแต่ละเดือนเป้าหมายใน3เดือน6เดือน1ปีเป้าหมายชีวิตเป้าหมายการทำงาน สารพัดเยอะแยะนะก็คือเป้าหมายเนี่ยถ้ามาซอยจริงๆแล้วเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่าต้องโฟกัสลงไปเลยว่าจะทำไอ้นั้นจะทำไอ้นี้จะทำอะไรผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนก็คือมีเป้าหมายแต่บางทีเป้าหมายเนี่ย มันไม่ชัดก็ตรงที่ว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้กำหนดเวลา พอไม่ได้กำหนดเวลาแล้วก็ไม่ได้ลงมือทำ พอเป้าหมายมันไม่เด่นชัดขึ้นมาปุ๊บมันก็เลยไม่สามารถหรือว่าต้องทำแล้วเจออุปสรรคปัญหามันก็ไม่สำเร็จสักทีเพราะฉะนั้นคำว่าเป้าหมายเด่นชัดนั้นก็คือว่าไม่รู้แหละไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องสามารถต้องทำไมต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ อย่างเช่นถ้าเราจะทำงานสักชิ้นหนึ่งให้เสร็จภายใน1วันแต่ถ้าวันนั้นทำไม่ได้เราก็ต้องทำไม ทำให้สำเร็จก็คือก็ต้องเปลี่ยนจะเปลี่ยนยังไงก็ต้องทำ ไม่ใช่ไม่ทำวันนี้ไม่ทำวันนี้ไม่ทำคือผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยมันก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้ในกระบวนการสร้างความสำเร็จเนี่ย ในเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญอย่างมากๆเลยก็เพราะอะไรก็เพราะว่าถ้าไม่มีเป้าหมาย มันมีจินตนาการก็จริงก็จะมีไปทำไมมันก็ไม่สามารถเป็นไปได้ไงเพราะจินตนาการภาพมันยังไม่มันเห็นภาพก็จริงแต่มันยังไม่ได้ออกมาเป็นความจริงมันใส่ความรู้สึกไปก็จริงแต่มันต้องทำไมด้วยเป้าหมายว่าจะทำอะไร มีเป้าหมายจะทำอะไรเมื่อมีเป้าหมายว่าจะทำอะไรแล้วเนี่ยมันถึงจะต้องไปอยู่ในกระบวนการในขั้นตอนต่อไปแต่ถ้าไม่มีเป้าพลังมันก็ไม่มีเห็นไหมเพราะฉะนั้นเป้าหมายต้องทำไมต้องเด่นชัดต้องเด่นชัดเลยว่าจะทำอะไรทำเมื่อไหร่ทำอย่างไรมีวิธีการแบบไหนแล้วลงมือทำทันทีเลย ในขณะที่เราลงมือทำเชื่อไหมว่ามันไม่มีทางหรอกที่จะประสบความสำเร็จในทีเดียวเลยมันก็ต้องเจออุปสรรคเจอปัญหายิ่งถ้าเป้าหมายใหญ่ด้วยนะถ้ามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ด้วยแล้วเมื่อมีเป้าหมายยิ่งใหญ่แล้วแล้วถ้าหากว่าเราทำแล้วแล้วมันยังไม่สำเร็จปุ๊บเนี่ยแล้วมันท้อมันจะท้อเพราะอะไรอุปสรรคปัญหามันเจอเรื่องโน้นเจอเรื่องนี้เจอสารพัดทุกเรื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเรื่องการขายไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ในการที่จะเกี่ยวข้องกับผู้คนเกี่ยวข้องกับครอบครัวเกี่ยวข้องกับลูกเกี่ยวข้องกับสามีภรรยาเกี่ยวข้องกับสังคมเกี่ยวข้องกับทุกๆคนมันจะเจอแรงต้านสารพัดทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเป้าหมายต้องเด่นชัดแล้วเราไปฟังเสียงวิจารณ์รอบข้างมากๆก็ไม่ดีเพราะว่าฟังไปฟังมาเป๋ไปเลย <laughs> มีคนวิจารณ์มากไม่ทำเลยอันนี้ก็ไม่ควรเพราะฉะนั้นเป้าหมายเด่นชัดทำอะไรแล้วจะต้องทำให้เสร็จเสร็จเมื่อไหร่ เสร็จอย่างไรมีใครมาช่วยไหม เนี่ยนั้นเอาเป็นคร่าวๆว่าเป้าหมายก็ต้องเด่นชัด